ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปทุมธานี นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายแพทย์ภุชงค์ ชัยยิน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี นางสาวธนิยา นัยพินิจ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี พันเอกวินัย อภัยกุญชร รองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์ หาญสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองปทุมธานี พันตำรวจเอกธนกฤต บุญเจริญ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจเอกณรงค์ เอี่ยมระหงส์ ผู้กำกับสภ.เมืองปทุมธานี นางพรอัปสร นิลจินดา ประชาสัมพันธ์จังหวัด นางสายสุดา พานย้อย หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่จับจ่ายซื้อสินค้า อุปโภคบริโภค อาทิเนื้อหมูสด เนื้อไก่ ผักสด ผลไม้ อาหารสำเร็จรูปและอื่นๆ เพื่อตรวจสอบราคาสินค้าให้มีความยุติธรรมต่อผู้บริโภค ไม่ขายเกินราคาที่กำหนด และติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจน เปิดเผยและสามารถอ่านได้ง่าย แสดงราคาสินค้าบริเวณใกล้เคียงหรือแขวนไว้บริเวณที่ผู้บริโภคเห็นได้ ต้องเป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นด้วยก็ได้ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้า ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกำชับให้ทุกร้านค้าติดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้บริโภคตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้า ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้มอบหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทำความสะอาดแก่พ่อค้าแม่ค้า และผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของ เพื่อเป็นไปตามมาตรการในการป้องกันการระบาดโควิด -19
เวลาใครเขามาถามว่าปทุม